สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูวิธีเย็บกางเกงเอวใส่ยางยืด เป็นกางเกงขาสั้นที่สั้น แพทเทิร์น ดัดแปลงเอาค่ะ ซึ่งมีวิธีสร้างแบบกางเกงเอวใส่ยางยืดนะคะ อยู่ในคลิปก่อนๆหน้า แล้วก็ มาปรับให้เป็นเอวต่ำสั้นแค่ ยี่สิบห้า เซนติเมตร จะใส่ซับในนะคะ ด้านในกับตัวนอก จะทำเท่ากันเลยค่ะ ตัดทั้งหมด แปด ชิ้น แล้วก็กึ่งกลางหน้าหลัง ประกบเข้าด้วยกัน แล้วก็เย็บ ส่วนของซับใน ก็เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว ด้านข้างเย็บเสร็จ กึ่งกลางหน้าหลังก็เย็บทับอีกครั้งค่ะ แต่ช่วงเป้าให้เปิดไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าจะใส่ลูกไม้ ทั้งด้านบนและก็ด้านล่าง ใส่ลูกไม้เล็กๆค่ะ หรือว่าถ้าใครชอบกระเป๋าก็ใส่กระเป๋า วิธีการเย็บกึ่งกลางหน้าหลังประกบเข้าด้วยกันแล้วก็ติดเข็มหมุดไว้ แล้วก็เย็บ เวลาเย็บเผื่อเย็บไว้หนึ่งเซนติเมตร จะไม่แบะตะเข็บนะคะ โค้งคู่กันไปเลยค่ะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่ง ก็เย็บกึ่งกลางหน้าหลัง แล้วก็ด้านข้างกับด้านข้าง ประกบเข้าด้วยกัน แล้วก็เย็บค่ะ แล้วก็นำไปโพ้งค่ะ เดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งค่ะ เมื่อโพ้งเรียบร้อยทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลัง ก็พลิกกลับด้าน ในส่วนกึ่งกลางหน้าหลัง ก็ให้เย็บทับค่ะ ให้ตะเข็บไปทางเดียวกันนะคะ ซึ่งก็จะเป็นชิ้นหน้าชิ้นหลัง ความแตกต่างของชิ้นหน้าชิ้นหลัง เบ้าของชิ้นหลังจะยาวกว่านะคะ เบ้าของชิ้นหน้า จะสั้นกว่า ความแตกต่างของเป้าชิ้นหน้าชิ้นหลัง เป้าชิ้นหน้าจะสั้นกว่าค่ะ ชิ้นหลังก็จะยาวกว่า ขั้นตอนต่อไปก็ให้ติดลูกไม้นะคะ โดยที่ ติดไว้ด้านใน ติดโดยรอบเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ซับในค่ะ ด้านหน้าก็อยู่ด้านหน้า ด้านหลังก็อยู่ด้านหลังนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ซับในค่ะ ด้านหน้า ด้านหลังให้ตรงกันค่ะ กึ่งกลางหลังก็ติดเข็มหมุดไว้ กึ่งกลางด้านหน้า เมื่อกลับด้านออกมา ก็จะโชว์ลูกไม้สวยๆ เย็บกลับด้านกันก่อนค่ะ ส่วนนี้ก็ตัดทิ้งซะบ้างค่ะ แล้วก็กลับด้านออกมา แล้วก็ในส่วนของขอบเอว เย็บจากด้านหลังนะคะ ให้เย็บทับ หนึ่งตีนผี ด้านล่างให้เปลี่ยนได้เป็นสีของผ้านะคะ แล้วก็ให้ทำช่องสอดยางยืดนะคะ ยางยืดครึ่งนิ้ว ก็กะให้ ใหญ่กว่าครึ่งนิ้วนิดหนึ่งค่ะ แล้วก็นำไปเย็บโดยรอบ แล้วก็ให้เปิดช่องไว้ที่ด้านหลัง เพื่อที่จะใส่ยางยืดมาจากช่วงของเป้านะคะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการสอดยางยืด สมมติว่าไซส์ เอ็ม เอว ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เราก็ตัดยางยืด สมมุติว่าตัดยางยืดสัก ยี่สิบหก ตัดออกมาเลยค่ะ ซึ่งเมื่อทำเสร็จก็จะอยู่ในไซส์ เอ็ม นะคะ ก็ใช้เข็มกลัด นำทาง เราก็เริ่มมาจาก ด้านนี้นะคะ ด้านเป้าเราก็เปิด แล้วเราก็ สอดสายยางเข้าไปในส่วนที่เราเว้นไว้เพื่อที่จะสอดสายยางนะคะ ส่วนนี้เราก็เว้นไว้ประมาณ หนึ่งนิ้ว แล้วก็สอดสายยางเข้าไป ซึ่งถ้าใครมีกิ๊บดำ กิ๊บดำก็นำทางได้ค่ะ เช็คสายยางอย่าให้สายยางบิดนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้ เมื่อเราได้รอบเอวตามที่ต้องการ ซึ่งก็จะได้ ยี่สิบหก นะคะ วัดดูก็ได้ ยี่สิบหก เมื่อสายยางไม่พลิก เราก็นำไปเย็บเลยค่ะ เราก็นำสายยางส่วนนี้เราก็นำไปเย็บค่ะ แล้วก็ในส่วนที่เว้นช่องสำหรับสอดสายยาง ก็ให้เย็บให้เรียบร้อยค่ะ ในส่วนของเอว เรียบร้อยสวยงาม ขั้นตอนต่อไปก็มาติดลูกไม้ในส่วนของปลายขากันนะคะ ซึ่งก็ติดลักษณะเดียวกันกับส่วนของเอว เย็บเสร็จก็พลิกกลับด้าน เวลามาประกอบกับเป้า เราแค่เย็บให้ติดกันแล้วก็ประกอบ เดี๋ยวมาเย็บในส่วนของลูกไม้กันก่อนนะคะ ในส่วนของปลายขาก็เริ่มเย็บจากเป้าเลยค่ะ เดี๋ยวเย็บก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งค่ะ เมื่อติดลูกไม้ปลายขาเรียบร้อย ในส่วนของซับในก็ให้เย็บแล้วก็พลิกกลับด้าน เมื่อกลับด้านเสร็จ ในส่วนนี้เราก็ประกบกัน แล้วก็เย็บ ในส่วนของเป้าด้านถูกกับด้านถูกประกบกันค่ะ ให้ตะเข็บตรงกันค่ะ เวลาเย็บก็เย็บทับในส่วนของฝีเข็มไปเลยค่ะ แล้วก็พลิกกลับด้าน แล้วก็เย็บทับหนึ่งตีนผีค่ะ ด้ายด้านล่างก็เปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะ ดึงผ้าให้ตรงกันค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วอีกด้านหนึ่งก็เย็บเหมือนกันเลยค่ะ เมื่อเย็บเสร็จ เดี๋ยวมาทำในส่วนของเป้ากางเกงกันนะคะ ส่วนนี้เมื่อเย็บเสร็จก็นำไปโพ้งนะคะ เมื่อโพ้งเสร็จ ก็ให้เย็บทับอีกครั้งค่ะ ก็เป็นการตัดเย็บกางเกง ใส่ยางยืดง่ายๆ ตกแต่งด้วยลูกไม้ ซึ่งใครที่มีผ้าไม่เยอะ ก็ทำแบบนี้ได้เลยค่ะ กางเกง กางเกงขาสั้น แล้วก็เราอาจจะตกแต่งด้วย โบเล็กๆ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ติดไปตรงยางยืดค่ะ ซึ่งก็ช่วยในการ ไม่ให้ยางพลิกด้วยเหมือนกันค่ะ ก็เป็นการตัดเย็บกางเกงขาสั้นง่ายๆค่ะ คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ